จ้าพี่น้อง เป็นจังไดน้อสวัสดีจ้า พี่น้องสุผู้สุคนเนาะค่ะเนาะ มีผู้ใดโศกผู้ใดหมานบ่เนาะค่ะพี่น้อง มื้อนี้แม่บัวก็เอาแนวทางเนาะค่ะเนาะเอาแนวทางเป็นจังไดค่ะพี่น้อง แม่บัวจับคู่ให้งวดนี้เข้าตรงๆเลยพี่น้องเอ้ย แม่บัวก็บ่คิด แต่ว่ามันก็หลายตัวแน่เนาะค่ะพี่น้อง มันก็หลายตัวแน่มันก็เลย แบบที่ว่า มันก็จังไดล่ะ แม่บัวกับเว้าบ่ถูกเนาะค่ะพี่น้องเพราะว่ามันเป็นกำลังวันเนาะค่ะเนาะ มันเป็นกำลังวันเนาะค่ะพี่น้อง มันจะมีคลิปหนึ่งเนาะค่ะพี่น้องคลิปหนึ่งเพราะว่ามันขามวันเนาะค่ะเนาะมันขามวัน มีคลิปหนึ่งแต่ว่าแม่บัวจับให้ แม่บัวเอาให้เบิ่งเด้อค่ะเด้อนี่คลิปนี้พี่น้อง เนี่ย60 70 50แต่ว่าแม่บัวบ่จับ90พี่น้องเอ้ย90แม่บัวบ่จับเนาะค่ะเนาะ ออก9009เนาะค่ะพี่น้อง เห็นบ่เข้าตรงๆเลยเด้นี่พี่น้อง เข้าตรงๆเลย
เสียบ้าน กระเป๋าเห็นไหม ยังนี่
แม่อัดแม่นั่น
โทษโทษโทษไปบ่รู้กันว่าเจ้า
บัดนี้แม่บัวสิเอาคลิปที่มันเข้าให้เบิ่งเด้อค่ะพี่น้องคลิปที่มันเข้า แม่บัวสิเอาให้เบิ่งพี่น้องเอ้ยเป็นตาเสียดายคักบ่ แม่บัวก็ไล่หลักเก้าอยู่แต่ว่า9009แม่บัวบ่เอาเนาะค่ะ ไล่หลักเก้าอยู่ค่ะพี่น้องแต่ว่า9009แม่บัวบ่เอา พี่น้องเอ้ยแม่บัวลงคลิป แม่บัวพยายามดันคลิปนี้ออกไปเนาะค่ะอยากให้พี่น้องได้เนาะค่ะแม่บัวลงเทิงคลิปสั้นลงเทิงคลิปยาวเนาะค่ะพี่น้อง ลงเทิงคลิปสั้นลงเทิงคลิปยาวอยากให้พี่น้องได้เนาะค่ะพี่น้อง เบิ่งแน่ค่ะพี่น้องเบิ่งแน่ค่ะนี่เบิ่งแน่เบิ่งแน่ เข้าเต็มเต็มเลยค่ะนี่เข้าเต็มเต็มเลยนี่81ค่ะพี่น้อง81ค่ะเนี่ย เลขตั้งหลักแม่บัวนี่เข้า81เต็มเต็มเลยพี่น้อง เป็นจังไดพี่น้อง มีผู้ใดได้แน่นอ แม่บัวดีใจนำเด้อค่ะผู้ใดสนใจแม่บัวก็อาจจะได้เนาะค่ะเนาะ ถ้าผู้ใดหยิบจับ ไว้ก็อาจจะได้เนาะค่ะพี่น้องแม่บัวลงตั้งแต่ หลังเลขออกประมาณ 2-3 มื้อเนาะค่ะ 2-3 วันแม่บัวก็เอาลงให้เลยเนาะค่ะเนาะ จ้านี่ถ้าผู้ใดเขามาเบิ่งคลิปนี้ก็จะรู้เลยเนาะค่ะเนาะว่าเป็นจังไดเนาะค่ะพี่น้อง มันเข้าทุกงวดค่ะพี่น้องถ้าผู้จับเป็นเข้าฮอด3ตัวค่ะพี่น้อง งวดบางหนึ่งแม่บัวงวดที่ผ่านมางวดวันที่1งวดวันที่16มีนาแม่บัวจับคู่บ่ถือค่ะพี่น้องมันเข้าเต็มๆเลยเด้แต่แม่บัวจับคู่บ่ถือ แล้วบัดนี้มางวดวันที่1เมษายนนี่แม่บัวก็เลยจับให้เบิดทุกคู่เลยเนาะค่ะเนาะเลขมันหลายตัวแน่แต่ว่าก็มีเบิดทุกคู่ ผู้ใดมักผู้ใดชอบหยิบจับเอาได้เนาะค่ะแต่ว่าบ่มีศูนย์ค่ะ9มีแต่0ไม่มีเนาะค่ะเนาะล็อกนี้แต่ว่ามันเข้าเลขบนเนาะค่ะพี่น้อง เข้า81เต็มๆเลยเนาะค่ะพี่น้องนี่แหม่เข้า81เต็มๆเลยนี่แหม่ เลขตั้งหลักแหม่พี่น้องมันบ่ได้อีหยังยากเลยค่ะนี่81ตรงๆค่ะเนี่ย งวดสิมานี่เฮาก็ตามต่อเนาะค่ะพี่น้องเนาะแต่ว่า มื้อนี้แม่บัวยังบ่ได้เตรียมเนาะค่ะเนาะแม่บัวยังบ่ได้เตรียมเพราะว่า แม่บัวติดธุระเนาะค่ะเนาะทั้งโทรศัพท์แม่บัวน้ำเข้าค่ะพี่น้อง แม่บัวยัง เอาน้ำออกยังบ่ทันได้เบิดอยู่เนาะค่ะมันยังบ่ทันได้แห้งดีแม่บัวก็เลยปิดเครื่องเนาะค่ะมื้อนี้แม่บัวก็เลยบ่ได้ ติดตามแม่บัวพารวยไว้เด้อค่ะเลขตั้งหลักของแม่บัวนี่เข้าทุกงวดเด้อค่ะพี่น้องถ้าจับคู่ถืกเนาะค่ะเนาะ ให้ติดตามแม่บัวพารวยไว้ถ้าจับคู่ถืกนี่จะเข้าทุกงวดเลยเด้พี่น้อง บ่แม่นแม่บัวเว้าเล่นเนาะค่ะเนาะเข้าอีหลีค่ะเข้าอีหลี เข้าทุกงวดเลยเนาะค่ะพี่น้อง เพราะว่าหยัง บ่เคยพลาดเด้พี่น้อง แต่แม่บัวน่ะที่แม่บัวบ่ได้เพราะหยังเพราะว่าแม่บัวไปซื้อแม่บัวบ่มักค่ะพี่น้อง แม่บัวซื้อเบิดสุโตแต่ว่าแม่บัวบ่มักแม่บัวตัดออกค่ะ90กับ81นี่91แม่บัวก็บ่เอาคันออก91ก็บ่ได้ค่ะออก81ก็ยังบ่ได้อีกค่ะพี่น้อง แม่บัวได้หยังวะติแม่บัวไปเอาแต่96 69ค่ะพี่น้อง 9229ค่ะพี่น้องแม่บัวซื้อ จ้าแม่บัวก็เลยบ่ได้ค่ะพี่น้องทุนหน่อยเนาะค่ะเนาะเอาที่โตเจ้าของมักเจ้าของชอบเนาะค่ะเนาะแม่บัวก็จังเอาเนาะค่ะพี่น้อง งวดสิมานี่แม่บัวสิเอาให้เด้อค่ะแม่บัวสิ ลงให้สิลงคลิปให้อีกประมาณ 2-3 มื้อ นี่แหละค่ะพี่น้องให้แม่บัวเฮ็ดก่อนเนาะแม่บัวก็ยังบ่ทันได้เฮ็ดเนาะค่ะพี่น้อง ที่มีคลิปหนึ่งแม่บัวไปลกหญ้าผักเนาะค่ะพี่น้องแม่บัวไปถ่ายคลิป เพิ่นถืกตลอดค่ะปู่พญานาคให้เพิ่นตลอด เพิ่นฝันเกี่ยวรถเพิ่นเพิ่นบอกว่า เพิ่นจะซื้อทะเบียนรถเพิ่นเพิ่นจะซื้อ390ค่ะพี่น้อง เพิ่นเน้น9009เลยค่ะที่แม่บัวถ่ายให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะจะมีคลิปหนึ่งเนาะค่ะเป็นคลิปสั้นค่ะพี่น้องเป็นคลิปสั้นเข้าไปเบิ่งได้เนาะค่ะพี่น้อง คนเข้าไปเบิ่งประมาณ400-500คนนี่ล่ะพี่น้อง400กว่าหรือ500นี่ล่ะ แม่บัวก็จำบ่ได้เนาะค่ะเนาะ คลิปนั่นก็เข้าทุกงวดคือกันเด้อค่ะพี่น้องได้ทุกงวดคือกันค่ะ งวดนี้แฮ่งจังค่ะงวดนี้ บอกตรงๆเลยเนาะค่ะเนาะ390พะนะเพิ่นบอกแม่บัวแม่พี่น้องเพิ่นว่าสิซื้อตัวนี้สิเอาตัวนี้ล่ะว่าซั่นเพิ่นว่า แม่บัวการมีแต่ทายให้หมู่เบิ่งเนาะค่ะเนาะแต่ว่าแม่บัวบ่มีทุนจะซื้อแม่บัวก็เลยบ่ได้ซื้อแม่บัวไปเน้นเอาแต่9229กับไอ้9669เนาะค่ะ ที่แม่บัวเน้นเนาะค่ะพี่น้อง แม่บัวก็เลยบ่ได้เนาะค่ะเนาะเลขติดศูนย์แม่บัวซื้อแต่5005ค่ะพี่น้อง9009แม่บัวคัดออก งวดที่แล้วที่ผ่านมาแม่บัวซื้อหลายค่ะ9009งวดนี้แม่บัวบ่ซื้อ จ้าแม่บัวบ่ตามค่ะแม่บัวก็เลยบ่ได้เนาะค่ะเนาะ ไปหยิบจับลอตเตอรี่ไว้ค่ะพี่น้องแม่บัวอีก 2-3 มื้อนี่ละ ประมาณภายใน3 มื้อนี่ละหลังจากหวยออกแล้วแม่บัวจะเอามาลงให้เด้อค่ะเลขตั้งหลักของแม่บัวเนาะค่ะเนาะพี่น้อง เข้าตรงๆเลยเด้อค่ะนี่พี่น้องเข้าตรงๆเลยค่ะนี่เบิ่งเบิ่งค่ะเบิ่ง กันว่าแม่บัวเว้าเป็นเนาะค่ะเนาะ ที่1 เมษายนเนาะค่ะเลขตั้งหลักพี่น้องเอ้ย81ตรงๆเลยบ่ได้กลับค่ะพี่น้อง จ้าบ่ได้กลับค่ะบ่ได้กลับเลยเข้า81ตรงๆเลยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ดีใจนำเด้อค่ะถ้าผู้ใดเอานำแม่บัวก็คือจะได้เนาะค่ะเนาะติดตามแม่บัวไว้บ่ผิดหวังเด้อค่ะ ติดตามแม่บัวไว้บ่ผิดหวังค่ะ90กับเขาแต่ว่าแม่บัวจับคู่ให้บ่ถูกเนาะค่ะเนาะ90พี่น้องเอ้ยนี่90ค่ะพี่น้อง เข้าตรงๆค่ะพี่น้องแต่ว่าแม่บัวจับคู่ให้บ่ถือค่ะเนี่ยจับคู่ให้บ่ถือ จ้าเนี่ยเลขบ่หลายตัวจักเม็ดปัด60เอาอยู่90ผัดบ่เอา50ก็เอา70ก็เอาแต่ว่า90 40 20บ่เอาค่ะ มันก็มีแค่นี้เนาะค่ะพี่น้อง จ้า ท้ายคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่บัวแน่เด้อค่ะพี่น้องเป็นกำลังแรงใจให้แม่บัวแน่เนาะค่ะเนาะ จ้ากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่บัวเป็นกำลังแรงใจให้แม่บัวเด้อค่ะพี่น้องแม่บัวพารวยเนาะค่ะประมาณ3 มื้อแม่บัวจะเอาแนวทางมาลงให้อีกเด้อค่ะพี่น้องคันผู้ใดได้เบิ่งแล้วก็ไปหยิบจับลอตเตอรี่ไว้เด้อค่ะเด้อเพราะว่าบัดนี้แม่บัวสิจับคู่ให้เบิดเนาะค่ะเนาะจับคู่ให้เบิดทุกคู่เนาะค่ะทุกเทื่อแม่บัวสิบ่จับให้เบิดแบบนี้เนาะค่ะก็81ตรงๆเลยเนาะค่ะพี่น้องเนาะจ้าสวัสดีจ้าขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อทุกคนที่เข้ามารับชมในคลิปนี้เนาะค่ะเนาะ สวัสดีจ้า